1 2 3 4 5นึกว่า3เป็น5เหรอเนี่ยโอ้ เก่งมากเลย แหลมหนูคลอดมาอีกแล้วลูก5เลยนะลูก1 2 3 4 5เก่งจังอะลูกเก่งจังเลยโอ้เก่งเก่งมากเก่งมากนึกว่า3เป็น5เหรอเนี่ยโอ้ เก่งมากเลย เลี้ยงลูกค่ะลูก ก็เอาอาหารมาให้แม่ลูกอ่อนนะ แล้วเป็นไงบ้างลูก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะไปไหนยืดเส้นยืดสายเหรอ แหนมจะไปไหน เดินยืดเส้นยืดสายเหรอลูก โอ้ย เด็กๆน่ารักจังเลย ไม่เข้าไปหรอกไม่เข้าไปไม่เข้าไป เข้าไปอยู่กับลูกเนาะข้างนอกมันแฉะลูกไปไหนไม่ได้หรอก ข้างนอกมันแฉะไปไหนไม่ได้หรอกโอ้ยลูก เด็กๆน่ารักจังเลยเนี่ย ตัวสีขาวด้วย อันนี้ นี่ หน้าเหมือนลักกี้เลย นี่ลายสลิดเป็นตัวเอ็มเลยเนี่ยหน้าผากมัน สีขาวหลับสนิทเลยเนี่ย ยุงตอมไหมเนี่ย เก่งลูกเก่ง แหลมเก่งลูก เฝ้าลูกเฝ้าลูก เฝ้าลูกเฝ้าลูกเก่งมากเก่งมาก แหลมเก่งมาก <laughs> หน้าตาน่ารักข้างล่าง อ่ะแหลมแม่เปลี่ยนทรายแมวให้แล้วเนี่ยอ่ะ เปลี่ยนทรายให้ใหม่นะ โอ้ยหลับน่ารักเลยเนี่ย ค่ะค่ะ เก่งลูกเก่งแหลมเก่งจังเลย ไปเข้าไปดูลูกไป ไปเข้าดูลูกไป ลูกน่ารักเชียว เอากล่องมาให้ด้วยนะ จะได้ อ่ะ ไปเข้าไปหาลูกไป แหลมจะได้นอนในกล่องได้นะไป เออเข้าไปดูลูกไป เอานมมาให้แหลมกินนะ ไม่กล้าเทมาเยอะกลัวไม่กินลองก่อนลองก่อน กินข้าวลูกกินข้าวลูก จะได้บำรุงนะลูกจะได้มีนมกิน ทรายแมวก็เปลี่ยนให้ละ ทรายแมวก็เปลี่ยนให้ใหม่ ลูกก็ดูดนมจบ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  เก่ง